อ่ะหรือหรือจะให้ปิดไมค์ผมแล้ว <laughs> ผมกดอัดให้
ไม่ต้อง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  เอาแค่ตลกเลยเหรอ
เอาเนี่ยเรื่องเรื่องตลกมีเข้าป้างเสมอ
I
เชื้อไวรัสโคโรนา
It might create more problems than it solves.
Stay right where you are.
มึงเจอมากี่รอบแล้วยอนมึงบอกซอมบี้ให้อยู่เฉย
President!
มุมนี้เล่นตลอดไปใช่ไหม <laughs> มุมนี้เล่นตลอดไปอย่าขยับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะยิงไม่โดน มุมนี้เล่นเสมอ
กูนะ ต้องทำแบบนี้
ผมไม่เข้าใจว่าคุณพูดเรื่องเฮียอะไร
เอดาเป็นของหนู
I'll explain everything there, Agent Kennedy.
ไอ้ด้านของหนูก็เฮียอะไรไอ้สัตว์
Yes.
โอ้โห
โอ้โหไอโฟน
สวัสดีนี่คือสายจากสตีฟจ็อบส์
She's been with the Secret Service since last year. I can't tell you how good it is to hear you two are all right. Look, I hate to rush introductions, but I need a report on your
ไหนแอลลี่อะ
เอ้า เออ
I think I might have something.
ใช่ เดี๋ยวผมตามหาวิธีแก้ไวรัส
I'll map out the safest access route.
โคโรนา
Keep your radio on.
เขาบอกว่ามันจะหาเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดมาให้
I got a lead.
เดี๋ยวมึงดูนะ
ให้
ไอ้แก
ให้ผม นำ
You will if you come with me.
ถ้าเกิดคุณมากับฉัน ไอ้โง่มุมดีนะครับเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมทำไมกูอยู่ซ้ายบ้างกูต้องหันขวาสิโอ้โห
พี่ถ้าไอเนี้ยก็คือพี่ต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน หลังจากเนี้ยถ้าเกิดว่ามีจังหวะที่ มันแบบขึ้นหน้า interface อะตอนนั้นอะพี่จะเปลี่ยนไอ
Deal.
หัวไหล่ได้
Deal.
ไอ้ฟังที่ดูที่ดูจอกูมันรู้มันรู้กูดูอะไร
โอ้ยบอกเลยเนี่ยแบบเวลาคนอื่นเล่นใช่ไหมในเรื่องลีออนอะ
Power's out.
คนแรกที่กูกดนี่คนนี้เลยเนี่ยเฮีย
ลีออนเหรอ
เฮเลน่า
เอ้โดนนะเว้ยถ้าไม่โดนมึงเจ็บ
What was that?
โอ้ยต้องเปิด friendly fire แล้วจังหวะนี้
โอ้โห
Only one way to find out. Let's go.
โหมุมดีมากเลยอะเพื่อน
เอาเลยแน่นอนอยู่ได้น้องอืม
Don't shoot!
อย่ายิงอย่ายิงผม
เยอะโอ้ยอันนี้คนป่วยโควิดนี่หว่าเฮ้ย
Are you all right?
ป่วยโควิด
The fog.
โอเคหมด
เอา ซิลิก้าไหม
What?
รัฐบาล
Fog.
รัฐบาล
Came out of nowhere.
ออกยาต้านไวรัสที่อะไรก็ไม่รู้
Liz!
หนู
Let me go!
ไอ้เชี่ยหนู ไอ้เชี่ยหนู
My daughter, she's all alone. If we don't do something.
ไอ้ เชี่ยหนู เฮ้ยออกไวรัส
All right, I get it. But if you don't keep it down, you won't live to save her. You understand?
อือเข้าใจเข้าใจโอ้
Liz.
ไอ้เชี่ยหนู
Is that your daughter?
<laughs>
Liz!
จาน หนู
Where are you?
ไม่เห็นมี
ไม่เห็นมีแล้วที่กดหยิบคืออะไรไอสัตว์
เออไม่มี
Please answer.
<laughs>
It's your daddy, Liz.
ไม่ไม่เห็นมีเลยแล้วที่กดหยิบคืออะไรมึงจะให้เขาวิ่งขึ้นไปหาเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้จานหนูจานหนูเลิกโม้ได้แล้ว
ตลอดเวลาไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะกูสหัส
เออตาตาโนแบบไปก่อนเลย
มาก็โดนมาก็โดนแดบ
หนู กูว่าเรียกลิ้นดีกว่าไอ้เหี้ยเรียกจานหนูไม่ได้แล้ว
They already got out.
เอา
ยิงเถอะ
นี่นี่ไงโควิด สิบเก้า
คือไดคีเนี่ย
เอาพวกกูไม่ใส่แมสด้วยซวยแล้วไง
You're going to be okay.
มันจะมันจะปลอดมันจะโอเค
We're almost there.
เฮียเยเซอร์โอ้อันนี้แอสตราเซเนกานอนเลย
Liz?
หนูกูยังไม่ได้ฉีดเอออ่ะอันนี้นี่ไงไม่ฉีดไง
The power.
อ้าวซอยจุ
ป้างไหนป้างซอยจุ
โอ้ย
Oh my god!
ดำขนาดนี้กลัวไม่ใช่ละ
She's already gone! Shoot her!
ไอ้เหี้ยเอเอวียูแม่งก็แม่นด้วยนะ
ไอ้แม่นพี่แม่นอยู่แล้วเนี่ยพี่แม่นปะล่ะพี่แม่นป่ะพี่ยิงพี่ยิงเข้าหัวแม่นป่ะ
ไม่เอาไอ้ cutscene ดิไอ้เหี้ยเอารอบอื่น
Can't believe this.
Well, get used to it. It's either them or us.
ไอ้เหี้ย ตลกมาก
And they don't hesitate.
แม่น
คณะตลกไอ้เหี้ยคณะประพันธ์คนคนจรจัดไม่คณะประพันธ์คณะตลก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยใครก็ได้วัคซีนนี้อะไรก็ได้ส่งแมสมาก็ได้ไม่อยากจ่ายภาษีชีวิตนี้ก็ไม่มีข้าวแดกแล้ว เฮ้ยช่วยด้วยรัฐช่วยกูด้วย เอ้ยเอาไป